งบไม่แรงแต่ได้รถเก๋งดีเซลสุดประหยัด ขับง่าย จอดง่ายใช้งานสบายๆได้ทุกวันเลยค่ะ กับรุ่นท็อปตัวนี้เลย Mazda สอง หนึ่งจุดห้า XDL คันนี้เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้าจดสองพันสิบหก ค่ะ คันนี้ออกห้างอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่วันนี้ราคาเหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ สี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ นัดชมรถก่อนได้เลย วันนี้เดี๋ยวจะพาชมคันนี้เลย Mazda สอง คันนี้มากับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะคะ Skyactiv G ให้กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ภายในห้องเครื่องแห้งๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ สวยโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยค่ะ อัตราสิ้นเปลืองนะคะ ประหยัดน้ำมันมาก อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ สีดำเนียนเงาฉ่ำเต็มมากๆเลยนะคะ สวยๆทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ชุดกระจังหน้าเป็นสีดำ piano black นะคะ และชุดกันชนหน้าค่ะ ตกแต่งมาด้วยคิ้วขอบโครเมียมนะคะ ตาสัญลักษณ์มาด้าก็เป็นสีโครเมียมโดดเด่นสง่างามมากๆเลยค่ะ ชุดไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ดวงใหญ่ๆเลยนะคะ ส่องสว่างมากๆ และมาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยจากโรงงานเลยค่ะ ชุดล้อแม็กคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กสวยๆเลยนะคะ สี two-tone ปัดหน้าเงานะคะ เป็นของ Mazda เลยค่ะ รัดมาด้วยยางขนาด สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบหก ส่วนตัวยางเป็นยางปี ยี่สิบสี่ ยางใหม่นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆค่ะ ติดตั้งชุดสเกิร์ตด้านข้างตัวรถมาให้ด้วยนะคะ ทำให้ตัวรถเนี่ยมี balance ที่ดูเตี้ยแล้วก็ดูสปอร์ตมากค่ะ ชุดหูกระจกนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยค่ะ ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ มือเปิดประตูมีระบบ keyless ให้ด้วยค่ะ พาชมห้องโดยสารภายในค่ะ เมื่อสตาร์ทรถนะคะ จะมีหน้าจอแสดงผล display เรือนไมล์ขึ้นมานะคะ อยู่บริเวณด้านบนคอนโซลตรงนี้ด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโลค่ะ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ สวยๆเลยค่ะ ภายในนะคะ ตัวเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้จากโรงงานค่ะ ตัวเบาะนะคะ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงทำให้สุดสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ คันนี้เป็นห้าที่นั่งนะคะ หลังคาสักหลาดด้านบนเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ เพิ่มความโปร่ง ความสบายตาให้ห้องโดยสารค่ะ ตัวพวงมาลัยค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อม multifunction ด้วยนะคะ มีปุ่ม push start เป็นอุปกรณ์พื้นฐานของตัวรุ่นเลยนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นแบบ touch screen นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ตัวคอนโซลนะคะ เป็นแดชบอร์ดหุ้มด้วยหนังนะคะ และตกแต่งด้วยแถบสีเงินด้วยค่ะ คันนี้ได้เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเลยนะคะ ด้านล่างเกียร์มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ มาให้ด้วยค่ะ ห้าประตูแฮชแบ็กก็จะเก็บของได้เยอะนะคะ สปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เป็นชุดแต่งติดตั้งให้เพิ่มเลยนะคะ เท่ๆเลยค่ะ และตรงกันชนท้ายนะคะ จะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีกสองจุดค่ะ คันนี้มีกล้องถอยนะคะ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานของรุ่นนี้เลยค่ะ ฝาท้ายเปิดขึ้นมาจากสวิตช์ด้านในนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ท้ายเดิมหน้าเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมค่ะ คันนี้นะคะมีถาดท้ายมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตัวยางอะไหล่ นี่ เป็นยางใหม่ไม่เคยใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวเบาะหลังเนี่ยสามารถพับลงไปได้อีก หกสิบ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่เก็บของได้เยอะมากๆด้วยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ รถเล็กๆ จอดง่ายขับง่ายคล่องตัว แถมประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นคำตอบที่มิวแนะนำเลยนะคะ สามารถนัดชมรถและลองขับก่อนได้เลยนะคะ รถคันนี้อยู่ที่รถนิยมยูสคาร์ค่ะ มิวอยู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ สอบถามเส้นทางหรือปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์หรือนัดชมรถนะคะ สามารถโทรมาหามิวได้เลยนะคะ contact ติดต่อมิวนะคะ จะเก็บไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สายด่วนรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้ จองก่อนขับก่อนได้เลยค่ะ ที่รถนิยมยูสคาร์เราคือศูนย์รวมรถมือสองคัดเกรดคุณภาพนะคะ ท่านใดสนใจรีบมาชมรถก่อนได้เลย